ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ เทศบาลนครอุดรธานี จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาเกตบอลนานาชาติ ประจำปี 2558 เทศบาลนครอุดรธานีร่วมกับจังหวัดอุดรธานี และสมาคมไทยเกตบอลกำหนดการแข่งขันกีฬาเกตบอลนานาชาติประจำปี 2558 ที่สนามเวสสุวรรณสเตเดียม ในระหว่างวันที่ 13-15 กุมภาพันธ์ 2558 โดยการแข่งขันกีฬาเกตบอลนานาชาติประจำปี 2558 มีทีมนักกีฬาเกตบอลเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 44 ทีม จากประเทศ ญี่ปุ่น อินเดีย ไต้หวัน อินโดนีเซีย เขตปกครองพิเศษมาเก๊า สิงคโปร์ ลาว และประเทศไทย รวมทั้งสิ้น 44 ทีม โดยในประเทศไทยได้มีการเผยแพร่กีฬาเกตบอลเป็นครั้งแรกที่จังหวัดอุดรธานี และได้มีการเผยแพร่อย่างจริงจังในปี 2553 โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้พิจารณาเห็นว่ากีฬาเกตบอลเป็นกีฬาที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ตรงกับยุทธศาสตร์การพัฒนาสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อเตรียมก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอนาคตอันใกล้ จนทำให้มีผู้เล่นกีฬาเกตบอลในชุมชนของทุกจังหวัดในประเทศไทย และได้มีการจัดแข่งขันระดับชุมชน ระดับจังหวัด ระดับภาคมาแล้ว 4 ครั้ง โดยภาคอีสานจัดที่จังหวัดอุดรธานี ภาคเหนือจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาคกลางจัดที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดนครนายก ภาคใต้จัดที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา ระดับประเทศจัดที่จังหวัดราชบุรี โดยในการแข่งขันครั้งล่าสุดแชมป์คือจังหวัดเชียงใหม่ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน